ตอนนี้นะคะ เรากำลังอยู่ที่ Hotel Muse มาดูกันประลอง ฝีมือ เชฟกระทะเหล็ก ชื่อคุณหยกค่ะ เสียงตบมือเอฟเฟกต์
ทำมือไม่มีอ่ะมือมันใส่ปูอยู่อ่ะ
นี้กำลังทำอะไรคะเชฟ
แกะปูค่ะ
วันนี้เป็นเมนูอะไรคะ
ตำปูปลาร้านะคะ
เผ็ดเผ็ดด้วยนะ
นี่ก็บ้านี่ก็บ้ายอ
เอารสจัดจัด
พูดอะไรก็ทำตามหมดอะ
เครื่องปรุงของเราจะมี กุ้งแห้ง ปู อ้าว แค่นี้แหละค่ะ อันนี้ตำพริกกับกระเทียม
ใช่ตำปูเข้าไปด้วย
ใส่มะนาว เราจะมาขโมยสูตรกันนะคะ
มีอันนี้ปะเขามีถั่วฝักยาวใช่ปะ
ก็เห็นพี่นะเด็ดกินอยู่
เอามาใส่ปะ มีปะตรงนู้นมีปะ
ไม่เห็นโอ้ยอ่ะ
อ่ะ
ถ่ายไม่เสร็จเลยนะ
ไม่มีอยู่นี่
อยู่ข้างใน นั่นไงอยู่ข้างล่างนะ อันนี้มะละกอ ไม่ได้สับนะคะขูดเอา
ใช่
ซึ่งสับจะอร่อยกว่าใช่ไหมคะเชฟ
ถูกต้องค่ะ
สีไม่ค่อยสวยเลยอ่ะ
ยังไม่ได้ใส่ปลาร้าค่ะแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวปลาร้ากระเด็นค่ะ ไม่กล้าใส่ค่ะ
รอเอาปากลองเลยอ่ะ
เชฟไม่กล้าใส่ปลาร้าค่ะ
นี่เป็นปลาร้านะคะ
เชฟกลัวปลาร้ากระเด็นค่ะเชฟเลยไม่กล้าใส่
ปลาร้าไม่มีตัวเหรอคะคุณเชฟ
ไม่มี
น่าเป็นที่น่าเสียดายมากจริงๆครับคุณชาคิดครับ ชาคิดไม่มานะคะวันนี้ นี่ ทำไมไม่เห็นเป็นเสียงตำแรงๆ
ตำแรงๆเละค่ะ ใช่ แต่กินได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่รู้พี่ การไม่ตำ
เนี่ยพี่นากินมาแล้วน่ะ
มันถ้าตำให้เหรอ
มีตัวชิมแล้วนะ
ได้ นี่พี่การทำอย่างนี้เลย
นี่ทำยำมะเนี่ย
ปูไหมแล้ว
มีการทุบ
ไม่ขี้เกียจตำไง มันจะนั่งนานถ้าตำมันจะนั่งนาน
ใส่ม้า
กินมะเขือเทศ
เราไม่กินมะเขือเทศแต่ว่าใส่ได้
อีกครกเดียวค่ะเนี่ยครกเนี้ย
ไม่ตั้งใจ
อุ้ยสีน่ากินมาก เดี๋ยวไปซื้อ
ชิมก่อนดิอ่ะ
ขนมจีนหน่อย
ชิมดิชิมดิ
ชิมเหรอ
ไหนชิมอันใหญ่เลยนะ
อุ้ยใหญ่ ขโมยสูตรค่ะ
ใส่อะไรปะน้ำตาล คิดนานจังวะ
ใส่อะไรดีอ่ะ ชิมแล้ว
มีแต่อันใหญ่อ่ะ
หรือว่ามันเป็นเพราะปลาร้าวะ
เขารออยู่ ฮะ
ย้อน ไม่มีอะไรหรอกพี่ให้เลย ฮะ พี่ตำเลยผมไม่ตำผมกินแบบนี้อยู่แล้ว เพราะตำก็ไม่ตำก็มีค่าเท่ากัน เรียบร้อยของผมส้มตำผมเสร็จแล้วไปแล้วนะ
ได้แล้วอันนั้นได้แล้ว
ได้แล้วค่ะ
ส้มตำผมเสร็จแล้ว
สวยงามมาก